หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรายกพลบุกไปเยือนทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมของพวกเขาสำหรับเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนสุดท้ายจะเป็นทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ทำผลงานชิ้นโบแดงคว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงามถึง2-0 จากประตูของทางโมฮัมเหม็ดซาล่าและโดมินิกโซบอสไลช่วยให้ทีมของเราเก็บเพิ่มอีก3คะแนนสุดสำคัญทำให้ณเวลานี้เรายังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและมีแต้มทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมที่ตามมาใกล้ที่สุดในอันดับที่2อยู่ไกลถึง11คะแนนเข้าให้แล้วแม้ว่าเราจะลงเล่นมากกว่าพวกเขาอยู่1นัดก็ตามที สถานการณ์นี้มันเรียกได้ว่าพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากตอนแรกนั้นทางอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะบีบช่องว่างกับทีมของเราลดลงมาเหลือแค่เพียง5คะแนนได้ด้วยซ้ำไปหากพวกเขาสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ แต่ท้ายที่สุดแม้กระทั่งการที่พวกเขาได้ลงเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมของตัวเองแพ้แต่กลับปราชัยคาบ้านให้กับทีมของทางแกรมพอตเตอร์นายใหญ่จอมแท็กติกไป1-0จนทำให้สุดท้ายถูกทีมของเราทำคะแนนทิ้งห่างไปดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดทางออปต้าที่มีการเก็บสถิติเกี่ยวข้องกับทางฟุตบอลอย่างละเอียดละออก็ได้ใช้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขาในการคำนวณออกมาเลยว่าในช่วงโปรแกรมที่เหลือของการแข่งขันในฤดูกาลนี้นั้นทีมไหนมีโอกาสผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด ซึ่งผลปรากฏว่ามันยังคงเป็นทางลิเวอร์พูลของเราที่เป็นเต็งจ๋าแบบนอนมาสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันเลยทีเดียวด้วยอัตราส่วนสูงถึง 96.7% ด้วยกัน ทั้งนี้มันเป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญหากย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วที่โอกาสการประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ของทีมเราอยู่ที่ 84.7% หรือขยับเพิ่มขึ้นมาถึง 12% ในทางตรงกันข้ามทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกหนึ่งคู่แข่งแย่งแชมป์ของทีมเราจากเดิมที่พวกเขามีอัตราส่วนโอกาสในการจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อยู่ที่ 15.2% แต่จากผลการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้โอกาสการคว้าแชมป์ของพวกเขาลดฮวบลงมาเหลืออยู่แค่เพียงแค่ 3.3% เท่านั้น ขณะเดียวกันทางออปต้าก็ยังได้ชี้ชัดออกมาอีกด้วยว่าในตอนนี้มันไม่มีสโมสรอื่นใดเลยนอกจาก2ทีมดังกล่าวข้างต้นที่จะมีโอกาสขึ้นมาคว้าแชมป์ในบั้นปลายได้อีก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของหนึ่งในผู้ทำประตูให้กับทีมของเราในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีนั่นเองเพราะนอกจากประตูที่เขาจะสามารถทำได้แล้วเจ้าตัวยังทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับประตูของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกด้วย ทั้งนี้ในการแข่งขันเกมนัดนี้ตัวของทางโซบอสไลก็ถูกปรับมาลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมร่วมกับทางเคอร์ติสโจนเรียกได้ว่าเรามีเพลย์เมเกอร์ถึง2คนลงเล่นพร้อมกันหลังจากตัวรุกของเราอย่างทางโคดี้กักโบนั้นยังไม่ฟิตพอที่จะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันนัดนี้ได้ นั่นจึงทำให้นักข่าวเอาประเด็นนี้ก็มายิงคำถามตรงใส่ตัวของทางโซบอสไลซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นไปตามแผนการที่พวกเขามีการฝึกซ้อมกันมาล่วงหน้าแล้ว นั่นคือแผนการที่เราวางเอาไว้อยู่แล้วนะว่าเราต้องการจะลงเล่นโดยมีมิดฟิลด์เบอร์ 10 ถึง 2 คนโซบอสไลกล่าว ก็อย่างที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้บอกไปแล้วว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถจะบริหารจัดเกมเอาไว้ได้เป็นส่วนใหญ่ถึง 90% เลยนะแต่ท้ายที่สุดผลการแข่งขันมันอยู่ฝั่งของเราและเราก็มีความสุขอย่างมากที่สามารถจะคว้า3คะแนนมาครองได้ ทั้งนี้เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วตัวของเขาเองคิดว่าทางลิเวอร์พูลสามารถคุมเกมเอาไว้ได้หรือไม่อย่างไรกันแม้มันจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถจะครองบอลได้มากกว่า เราเริ่มเล่นเกมรับตั้งแต่ระยะ 30 เมตรจากหน้าปากประตูของเรานะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำก็คือการทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงไปในสนามโซบอสไลกล่าวต่อ เรารู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลนะบางครั้งคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องมีบอลอยู่กับตัวตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่คุณต้องบุกมาเยือนทีมที่มีความแข็งแกร่งอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทว่าก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเรามีความสุขที่เราสามารถที่จะคว้า3คะแนนมาครองได้ เราจะเดินหน้ามันต่อไปแบบนี้นะแน่นอนว่าเรามีเกมที่ยากรอเราอยู่ในการเผชิญหน้ากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อไปในวันพุธนี้โดยที่มันเหลือเกมให้แข่งขันอีกทั้งหมด 11 นัดมันยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรักษาสมาธิของเราเอาไว้เราจะต้องดูมันไปทีละเกมก้าวมันไปทีละก้าวและหวังว่าท้ายที่สุดเราจะจบฤดูกาลนี้ด้วยการอยู่บนอันดับสูงสุดของตารางคะแนน เมื่อพูดถึงหนึ่งในผู้ทำประตูให้กับทีมของเราในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง หลังจากเขากำลังระเบิดฟอร์มเทพอยู่ณเวลานี้และมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง 51 ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ 38 นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 30 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 21 แอสซิสต์ นั่นจึงทำให้แม้แต่ทางอาร์เซน เวนเกอร์อดีตบรมกุนซือระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2025 นี้คงจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของทางซาลาห์เป็นแน่ คุณไม่สามารถที่จะกาชื่อทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทิ้งสำหรับโอกาสการคว้าบัลลงดอร์ได้เลยนะเวนเกอร์กล่าว คริยงเอ็มปาเป้อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีลุ้นเช่นเดียวกันกับทางวินิซิอุสจูเนียร์เพราะอ่านเจอมาว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ตัวของทางซาลาห์มีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง 51 ลูกเมื่อรวมทั้งการทำประตูและการทำแอสซิสต์นั่นแปรเปลี่ยนมาเป็นจำนวนคะแนนที่ทำให้กับทางลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ได้มากถึง 31 แต้มเลยทีเดียว นี่คือนักเตะที่สุดยอดมากเลยนะและสิ่งที่ผมชื่นชมมากที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาก็คือเขาเป็นคนที่คอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและเขาก็เก่งขึ้นในทุกๆปีด้วย ในตอนนี้เขามีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะประเภทที่สามารถจะทำประตูได้มากที่สุดในแง่ของจำนวนแต่เขายังคงสามารถที่จะรักษาระดับคุณภาพของเขาให้อยู่สูงตลอดเวลาได้ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันไม่ได้บ่งบอกแค่ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดยอดมากๆนะแต่ในขณะเดียวกันมันยังเป็นเครื่องบ่งชี้ด้วยว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความชาญฉลาดและสิ่งที่คุณจะเห็นในตัวของทางซาลาห์ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจยามที่เขาอยู่ในสนามหรือแม้กระทั่งในสนามซ้อมก็ตามที เขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะรักษาระเบียบวินัยในตัวเองและนั่นก็เป็นเหตุผลที่สามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมเขาสามารถที่จะยืนระยะมาได้จนกระทั่งถึงตอนนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเขาอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วแต่จากผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้คุณจะเห็นได้เลยว่ามันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่มันมีนักเตะเพียงแค่ไม่กี่คนหรอกนะที่จะสามารถรักษาฟอร์มให้อยู่ในระดับสูงแบบนี้เอาไว้ได้ยาวนานหลายปีและตัวของทางซาลาห์เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้น เมื่อพูดถึงโอกาสการคว้าบัลลงดอร์ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากมุมมองของทางอาร์เซนเวนเกอร์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูทัศนะของคนภายในทีมของเราเองกันบ้าง หลังจากเราได้เป็นพยานรู้เห็นความสุดยอดของทางซาลาห์ที่นับเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็กดไปแล้วถึง 25 ประตูกับอีก 16 แอสซิสต์จากการลงสนาม 27 นัดในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ และหากเรามาดูนับเฉพาะในช่วงเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นต้นมาเขาก็กดไปแล้วถึง 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วย จากผลงานอันเอกอุดังกล่าวข้างต้นนั้นเองก็ทำให้ตัวของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปกหลังระดับตำนานของทีมเรามีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่ารางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางซาลาห์นี่แหละเพราะเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากำลังมีฤดูกาลที่สุดยอดมากที่สุดเหมือนที่ก่อนหน้านี้ทางเลโอเนลเมสซี่หรือแม้กระทั่งทางคริสเตียโนโรนัลโดเคยทำได้สมัยที่พวกเขายังอยู่ในจุดสูงสุดของเส้นทางอาชีพของตัวเอง โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังมีฤดูกาลแบบเดียวกันกับที่ทางไลโอเนลเมสซี่หรือทางคริสเตียโนโรนัลโดเคยทำได้ในอดีตที่ผ่านมานะคาลาเกอร์กล่าว ดังนั้นมันคงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยหากเขาจะเจริญตามรอยเท้านักเตะสองคนดังกล่าวข้างต้นและขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ในท้ายที่สุด ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ตัวของทางคาราเกอร์เท่านั้นที่มองเช่นนั้นด้านทางดานิเอลสเตอริชอดีตศูนย์หน้าของทีมเราเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันด้วย ในตอนนี้เรากำลังพูดถึงการคว้าบัลลงดอร์กันแล้วนะสเตอริชกล่าว หากเราไม่พูดถึงเรื่องเหล่านั้นผมมองว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องที่แปลกแล้วล่ะจากผลงานที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังทำได้อยู่ณเวลานี้ คำถามมันจะไม่ใช่ว่าเขาจะมีลุ้นบัลลงดอร์หรือไม่แต่สิ่งที่เราจะต้องพูดถึงกันก็คือเขาจะขึ้นไปติดท็อป 5 หรือท็อป 3 กันแน่ เมื่อถูกสอบถามต่อไปว่าแล้วทำไมตัวของทางซาลาห์ถึงไม่เคยประสบความสำเร็จในการคว้าบัลลงดอร์มาในอดีตก่อนหน้านี้ตัวของทางสเตอร์ริชก็มีการแซะกลับไปเลยว่ามันเป็นเพราะการแข่งขันที่เขาลงเล่นอยู่ไม่ใช่ศึกลาลีกาที่นักเตะที่นั่นมักจะได้รางวัลนี้อยู่เป็นนิจนั่นเอง ประวัติศาสตร์สำหรับรางวัลบัลลงดอร์มันก็บ่งบอกอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วไม่ใช่หรอสเตอร์ริชกล่าวต่อ คุณลองดูได้เลยว่าโดยปกติแล้วมันมักจะถูกมอบให้กับบรรดานักเตะที่ลงเล่นอยู่ในลีกลาลีกา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกเช่นเดียวกันแต่เราจะขยับมาดูมุมมองของเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์กันบ้าง เพราะนอกจากประตูและแอสซิสต์ที่เขาทำได้ให้กับทีมของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วมันยังทำให้ตัวของทางซาลาห์สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นกับการกลายมาเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกที่สามารถทั้งยิงประตูและทำแอสซิสต์ได้ใส่ทีมแชมป์เก่าถึง2ครั้งติดต่อกันในการแข่งขันเพียงฤดูกาลเดียว นั่นจึงทำให้ตัวของทางโรเบอร์สันมีการออกมาชื่นชมเพื่อนร่วมทีมรายนี้ของเขาเป็นการพิเศษหลังพวกเขาทั้งคู่เคยประสบความสำเร็จร่วมกันมาแล้วในการผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2020 และก็มีโอกาสที่จะทำมันได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วเราคงต้องบอกว่าเขาเหมือนกับมาจากนอกโลกเลยนะโรเบิร์ตสันกล่าว ผลงานของเขาในตอนนี้มันสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันแทบจะหาใครมาเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้เลยเรามีความสุขอย่างมากเลยนะที่มีเขาอยู่ภายในทีมของเราเรื่องนั้นมันค่อนข้างจะชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้ว ส่วนตัวของผมเองนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยนะกับการที่ผมจะต้องมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเขานี่ผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยเพราะเขาเองเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งยวด แน่นอนว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลนั้นมันย่อมจะไม่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถของนักเตะเพียงแค่คนเดียวแต่มันจะเกิดจากชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จะต้องนำมาประกอบกันซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก นักเตะทุกคนภายในทีมของเราต่างก็มีบทบาทให้ตัวเองจะต้องแสดงนะและสำหรับตัวของทางโมนั้นก็คือการที่เขาจะต้องส่งบอลไปสู่ก้นตาข่าย มันเป็นอีกหนึ่งเกมแล้วที่เขาสามารถจะทำประตูให้กับทีมของเราได้และเขาก็ยังทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนั่นแหละคือบทบาทภาระหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายและเขาก็ทำมันได้อย่างหมดจดด้วย นอกจากนี้คุณก็จะเห็นได้เลยว่าความขยันของเขามันหาตัวจับได้ยากนะนอกจากการทำเกมรุกแล้วเขายังถอยลงมาช่วยเกมรับของเราด้วยนี่แหละคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือแม้กระทั่งทางลูโช ดิอาซเองพวกเขาต่างก็เป็น key man คนสำคัญที่ช่วยให้ทีมของเราสามารถจะเก็บ clean sheet ในการแข่งขันนัดนี้มาครองได้สำเร็จ คุณต้องให้เครดิตกับพวกเขาในความขยันลงมาช่วยเกมรับด้วย หลังจากฟังมุมมองของบรรดานักเตะจากทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของบรรดาคู่แข่งของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางนิโก้ กอนซาเรสกันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งจะย้ายจากทาง FC ปอร์โตมาอุดรูรั่วในแผงกองกลางให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาและการที่เขาต้องมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราเป็นครั้งแรกในสีเสื้อของทางเรือใบสีฟ้าแต่กลับต้องประสบพบเจอกับความพ่ายแพ้คาบ้านเช่นนี้ก็ทำให้ตัวของเขาเองทำใจยอมรับได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวมองว่าการที่ทางซิตี้นั้นมีโอกาสครองบอลมากกว่าทางลิเวอร์พูลถึงเท่าตัวเช่นเดียวกันกับโอกาสในการทำประตูก็ทำให้เขาเชื่อว่าที่จริงแล้วมันน่าจะเป็นยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์หรือเปล่าที่สมควรจะคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนี้ได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำใจยอมรับได้ยากนะเพราะเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากๆและผมก็คิดว่าเราสมควรจะได้รับอะไรมากกว่านี้กอนซาเรสกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางทีวีอย่างเป็นทางการของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกพวกเขาได้ประตูจากลูกตั้งเตะนะแล้วจากนั้นก็มาได้อีกหนึ่งประตูจากการเล่นสวนกลับเร็วซึ่งนั่นถือเป็นจุดแข็งของพวกเขา แต่ผมก็ยังคงคิดว่าเราเองก็เล่นได้ดีมากๆเรามีโอกาสเหมือนกันแต่มันโชคร้ายที่เราไม่สามารถที่จะทำประตูได้ เราเสียประตูไปตั้งแต่ต้นเกมทั้งๆที่เราเองก็เล่นได้ดีเราครองบอลได้และในช่วง15นาทีแรกการที่คุณต้องเสียประตูไปแบบนั้นมันก็ทำให้กลายมาเป็นงานที่ยากมากๆเราพยายามเดินหน้าเล่นและก็ทำได้ดีตลอดช่วงที่เหลือของเกมเลยนะมันมีสิ่งต่างๆที่ดีมากมายจากการแข่งขันในนัดนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่มีความสำคัญทัศนคติของเราสุดยอดมากนักเตะของเราทุกคนต่างก็เล่นด้วยความเข้มข้นเราพยายามเล่นเพรสซิ่งทุกครั้งที่เราเสียบอลแต่ผมก็ยอมรับว่ามันเป็นเกมที่ยากกับคู่แข่งที่ค่อนข้างจะหินทีเดียวแต่เราก็ยังทำผลงานได้อย่างดีเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาวุธลับของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันบ้าง เพราะแม้ว่าทีมที่ได้รับการยกย่องว่าเล่นลูกตั้งเตะได้น่ากลัวมากที่สุดในซีซั่นนี้จะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าแต่ในการแข่งขันซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมของเราก็มีดีในจุดนี้เหมือนกัน หลังจากลูกสูตรในการเล่นลูกเตะมุมของเรานำมาซึ่งประตูแรกของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และล่าสุดในการให้สัมภาษณ์หลังเกมของทางอาร์เนอร์สล็อตในอย่างดัชแมนของเรากับทางสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษเขาก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าทางอารอนบริกโค้ชจากทีมชุดใหญ่ของเราเองเป็นผู้คิดค้นสูตรดังกล่าวข้างต้นขึ้นมา สำหรับตัวของทางบริกนั้นเขาเคยผ่านประสบการณ์การทำงานให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มายาวนานถึง 9 ปีด้วยกัน ก่อนที่เขาจะอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาในปี 2022 จากนั้นก็ยังไปรับบทบาทกับทาง RS โมนาโกเคยผ่านการทำงานให้กับทางฟีฟ่าและก็ย้ายไปทำงานให้กับทางหมาป่าเมืองเบียร์วอฟบัวก่อนจะมาลงเอยกับทางยูฟ่าอีกด้วย จากประสบการณ์ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นจึงทำให้ตัวของทางสล็อตตัดสินใจดึงตัวทางบริกเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากเขาย้ายเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเรานั่นเอง ทั้งนี้ระหว่างการฝึกซ้อมในสนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสรตัวของทางบริกก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างจะมีบทบาทสูงทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการซ้อมในลูกตั้งเตะ นั่นทำให้ตัวของทางสล็อตมีการออกให้เครดิตกับทางบริกเป็นการพิเศษ เขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะสล็อตกล่าว คุณอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลลัพธ์ของมันระหว่างเกมการแข่งขันเพราะมันมีหลายครั้งมากๆเลยนะที่เราเกือบจะทำประตูได้ ผมขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะว่าผู้คนที่นี่อาจจะไม่ได้รู้จักเขามากมายนะแต่หากคุณไปอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ผู้คนของเราที่นั่นจะบอกเลยว่าบริกอีกแล้วเหรอนี่แหละคือคนที่เก่งในเรื่องของลูกตั้งเตะอย่างแท้จริง หากคุณต้องการคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมใหญ่คุณก็จำเป็นจะต้องมีสมดุลในทุกๆด้านนะซึ่งนั่นก็รวมถึงการเล่นลูกตั้งเตะด้วย ขอยกตัวอย่างตอนที่เราบุกไปเยือนทางแอสตันวิลล่าพวกเขาเองก็ทำประตูใส่เราได้จากลูกตั้งเตะแต่เรากลับไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ มันเลยทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางแอสตันวิลล่าหรือแม้กระทั่งตอนที่เราเจอกับเชลซีและเช่นเดียวกันตอนที่เราเจอกับทางอาร์เซนอลก็ด้วย แต่ในการแข่งขันเมื่อคืนนี้มันเป็นตรงกันข้ามกันเลยนะเราสามารถที่จะทำประตูได้จากลูกตั้งเตะแล้วมันก็กลายมาเป็นแรงกระตุ้นพิเศษให้กับเราในการแข่งขันเกมนี้ นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเองมันไม่ใช่ตอนที่เราสามารถจะครองบอลได้อย่างที่เราควรจะทำแต่การที่คุณสามารถจะทำประตูได้จากลูกเซตพีซแบบนั้นมันได้กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลย ผมไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องสามารถทำประตูได้ในทุกๆวินาทีหรอกนะ ดังนั้นใช่เลยการเล่นลูกตั้งเตะจึงมีความสำคัญ มันชัดเจนว่าเรามีทีมงานชุดใหม่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และเราก็จำเป็นจะต้องให้เวลากับพวกเขาเหล่านั้นด้วย ผมคิดว่าพวกคุณเองก็คงได้เห็นกันมาแล้วกับทางอาร์เซนอลว่าก่อนที่พวกเขาจะเล่นลูกตั้งเตะได้แบบนี้ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดใช่ไหมล่ะ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้แบบชั่วข้ามคืน แต่มันจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนเข้าหากัน แต่เมื่อมันผ่านกาลเวลาไปสักระยะหนึ่ง คุณก็จะเริ่มได้เห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไป แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นมันมากยิ่งขึ้นไปอีกในช่วง 11 เกมที่รอเราอยู่ก่อนที่จะจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ